ค่ะ คือเก่าค่ะ เป็นแนวทางคือเก่าจ้ะแนวทางจากน้องสวยค่ะ น้องสวยมาบอกอ่าห้าน้อยมาร่วมเนาะค่ะเนาะอ่าน้องสวยเพิ่นเด่นมาแปดหนึ่งสองค่ะทุกคนค่ะ เป็นแนวทางจากน้องสวยขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า
สืบไว้ยอดถวยไทยพระศาสนา ศาสนายอดถวยไทยพระศาสนา องค์สตานาคา เจ้านาคาเจ็ดองค์องค์นาคา เจ้าองค์เทวาเอ่ยให้เกษม สุขล้นบุญล้นพระบารมี บารมีให้บุญล้นพระบารมี เอิงเอิงเอยชะเออเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยชะเออเอิงเอิงเอยการบูชาครั้งนี้ให้มีได้แม่นกุศล ผลบุญให้เฮาเอ่ยให้เป็นผลต่อโยสู่สนสุภานิพานพานิพานพานิพานสำราญลื่นให้ลุงเลือง นิรันดร์